ครับสวัสดีครับผมพ่อกันแล้วครับวันนี้ครับก้อนคำอีสานบ้านแมดครับวันนี้ครับ เมื่อนี้ไม่เยี่ยมอ่อง อรไทยเลยครับวันนี้ครับแกะกล้องเลยครับเมื่อนี้สองคันลวดครับวันนี้ครับ พอ.เจริญพัฒนาคุณไพโรจน์ครับวันนี้ครับสองคันลวดเลยครับวันนี้ครับ เกี่ยวเข่าหน้าปังครับเริ่มแล้วเด้อครับพี่น้องครับ เมื่อนี้ครับเกี่ยวเข่าหน้าปังครับเที่ยวแรกแหกหมานของไอการเกษตรครับพอ.เจริญพัฒนา ของคุณไพโรจน์ครับ ตอนนี้กำลังต้องเกี่ยวอยู่ครับตอนนี้ครับ สีแล้วแปลงหนึ่งแล้วครับพี่น้องครับ นี่อีกขั้นหนึ่งของพอ.เจริญพัฒนาคุณไพโรจน์ครับของเสียหลอบ้านเขืองครับนี่ครับ กำลังเกี่ยวเข่ากำลังขนเข่าขึ้นรถอยู่ตอนนี้ครับ ครับผู้ใดก็เสียมาติดต่อกันมาเด้อครับวันนี้ครับเกี่ยวเข่าหน้าปัง กับจังประทันหอดหน้าปังพอสมควรครับเพราะว่ามื้อนี้วันที่1 เมษายนอยู่ครับตอนนี้ครับ มื้อนี้สองคันลวดครับมื้อนี้ครับ คันนี้ของเสียหล้อบ้านเขืองครับ คันพุ่นเอของเสียไอการเกษตรบ้านแมดครับ สองคันลวดเลยครับมื้อนี้ครับพร้อมกับค้นหาหนูครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้ครับ ครับเราติดตามชมไปเรื่อยๆเด้อครับ พร้อมกับฝนตกลิ้นปล่อยๆครับมื้อนี้ครับ นะ เนี่ย ครับนี่แหละครับคันนี้ครับพอ.เจริญพัฒนาคุณไพโรจน์2022ครับ ของเสียไอการเกษตรครับตอนนี้ครับ แล้วก็มาพร้อมพี่ครับทีมงานหาหนูครับ พี่ครับ ทั้งหาปลาหาหนูครับนี่แหละครับ ฝนตกลิ้นปล่อยๆครับวันนี้ครับ ครับก็อย่าลืมกดติดตามอะไรกดแชร์ก่อนครับอีสานมาแม่ดีเด้อครับ